สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่สำลีสุทธจิตโต รุ่นพิเศษเศรษฐีนะครับผมที่คณะศิษย์สร้างถวายในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผม เป็นเหรียญในรูปทรงกลมนะครับผมบางคนบอกว่าเป็นเหรียญรูปพระจันทร์ทรงกลดนะครับบางคนบอกว่าเป็นเหรียญพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับตามแต่จะเรียกนะครับ เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่สำลีสุทธจิตโตรุ่นพิเศษเศรษฐีนะครับผม ที่คณะศิษย์สร้างถวายในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับก็จะเป็นเหรียญในสันฐานทรงกลมนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางจากซ้ายไปขวานี่จะอยู่ที่ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับผมแต่ถ้าเป็นส่วนสูงจากมุมโค้งด้านล่างนะครับผมจะลด หูเหรียญด้านบนเนี่ยครับผมรวมความสูงของหูเหรียญก็จะอยู่ที่ สี่เซนติเมตรนะครับ สาธิสลักษณ์ของหลวงปู่สำลีนะครับผมในลักษณะ หน้าตรงแบบเต็มองค์นะครับผมขอบเหรียญสามชั้นเป็นเส้นด้ายเม็ดไข่ปลาแล้วก็เป็นเส้นด้ายนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับผมก็ มี อักขระลายยันต์ที่หลวงพ่อลงจานสดไว้นะครับผม อะอิอุนะครับผมเป็นหัวใจพุทธศาสนานะครับผมที่หลวงพ่อมักจะเมตตาจารย์ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับผมที่ขอ ให้หลวงพ่อเมตตานะครับผมก็จะลงเป็นยันตัวนี้นะครับผม หลวงปู่สำลีนี่ท่านได้กล่าวกับศิษย์ที่ใกล้ชิดไว้ว่า ยันสามตัวนี้นะครับผมเป็นประดุจหัวใจพุทธศาสนานะครับถ้ามีอักษรยันนี้อยู่ที่ใดนะครับผมเทวดาเข้าสถิตรักษา วัตถุมงคลนี้มี ยันตัวนี้นะครับผมก็เหมือนกับมีสิ่งอันเป็นมงคลมีเทวดาคอยคุ้มครองนะครับผม ผู้ที่ได้รับเหรียญไปก็มักจะ ประสบกับ โชคลาภต่างๆนะครับผมตลอดจนถึงเดินทาง ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็มักจะได้รับความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ นี่ฮะเหรียญสร้างได้อย่างสวยงามนะครับขนาดเหรียญก็จะเท่าๆกันกับเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับผมของหลวงปู่ชอบฐานสโม นี่ฮะ เป็นขนาดเหรียญเดียวกันเลยนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับผมด้านหลังตรงกลางนะครับผมประดิษฐานอัฐบริขารซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระกรรมฐานนะครับเพราะว่าหลวงปู่สำลีสุทธจิตโตนี่ท่านจะเป็น ลูกศิษย์นะครับใกล้ชิดของ หลวงปู่หลุยจันทสาโลนะครับผมซึ่งเป็นสหธรรมิกของหลวงปู่ชอบฐานสโมแล้วก็เป็นลูกศิษย์ในยุคต้นๆของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตด้วยนะครับผมนี่ฮะก็จะมีบาตรกาน้ำอาสนะรองนั่ง กรดนะครับผม ด้านบนก็เป็นชื่อรุ่นนะครับผมรุ่นเศรษฐีนะครับเป็นรุ่นพิเศษเศรษฐี ตัวยันนะครับผมที่ลักษณะเดียวกันกับที่หลวงปู่จารย์สดไว้ด้านหน้านะครับอันนี้ก็ประทับไว้หลังเหรียญอยู่แล้วนะครับผม อะอิอุนะครับผมก็จะเป็นอักษรทำลาวนะครับอาจจะไม่ใช่ ถ้าไปเทียบกับอักษรยันขอมนะครับผมอาจจะมีความแตกต่างกัน บ้างเล็กน้อยนะครับผมนี่ฮะ ปีพศที่หลวงปู่เมตตาให้กับคณะศิษย์จังหวัดเลยนะครับผม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ วัดถ้ำคูหาวาลีตำบลโคกขมิ้นนะครับจะอยู่บ้านซำนกจิบนะครับอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับผมก็จะมี รูป กลีบบัวนะครับ ตรงกลางเป็นสอเสือซึ่งเป็นนามย่อของหลวงปู่นะครับผมแล้วก็โค้ดอีกตัวหนึ่งก็คือโค้ด ตัวอีนะครับผมนะฮะ ตัวอีในวงกลม ครับแล้วก็ มี serial run number นะครับผมปริมาณการจัดสร้าง ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ลำดับ ห้าร้อย ยี่สิบสาม นะครับอยู่ที่ serial run number ลำดับการสร้างนี้นะครับผมนี่ฮะ เหรียญก็จะเป็นเหรียญไม่เจาะ รูหูห่วงนะครับผมเว้นแต่เป็นเหรียญที่แจกถ้าเป็นเหรียญที่แจกนี่จะมีการเจาะ รูร้อยห่วงในตัวนะครับผมแต่อันนี้เป็นเหรียญในชุดจองชุดทำบุญกับหลวงปู่นะครับผมก็จะไม่มีการเจาะรูหูห่วงนะครับผม นี่ฮะ การจัดสร้างการแกะพิมพ์นี่ถือได้ว่าทำได้อย่างสวยงามนะครับผมเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่นี่มีปาฏิหาริย์ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกก็สร้างในปีพศ ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเหมือนกันนะครับผมตอนนั้นนี่มีคณะศิษย์ จากทางภาคกลางนะครับผมมากราบนมัสการหลวงปู่นะครับผมเพราะว่าหลวงปู่นี่เป็นปฏิปทาในสายหลวงปู่หลุยจันทสาโรวัดถ้ำผาบิ้งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับผมก็ คณะศิษย์ได้ มากันจำนวน สิบกว่าคนนะครับผมพอกราบหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็ได้ทำการมอบเหรียญรุ่นแรกนะครับผมให้กับ คณะศรัทธานะครับพอเดินทางกลับนะครับผมก็ประสบกับอุบัติเหตุแต่ว่า ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนะครับจำนวนสิบกว่าคนที่มากราบคารวะหลวงปู่ในครั้งนั้นไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมทำให้ ญาติธรรมคณะสัตยาธรรมคณะนั้นนะครับผมได้ ภายหลังได้กลับมากราบหลวงปู่อีกแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์นะครับผมที่ประสบอุบัติเหตุนั้นนะครับแต่ว่าที่ ขึ้นชื่อลือชาในทุกๆรุ่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะครับผมเป็นเหรียญที่ใครทำการค้าขายทำการเสี่ยงโชคนะครับอาราธนาเหรียญนี้ก็มักจะประสบกับ ผลสำเร็จในเรื่องของโชคลาภอยู่เสมอนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมตัวยันนะครับผม R E U นะครับผมตัวนี้นะครับผมที่ประดิษฐานไว้หลังเหรียญแล้วก็ใน ทุกๆวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับผมที่ได้กล่าวไปแล้วในข้างต้นว่าเทวดาเข้าคุ้มครองนี้ย่อมเกิดเป็นสิริมงคลใน แง่มุมต่างๆนะครับผมตามแต่จะอธิษฐานนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมซึ่งผมโอ๋บ้านสวนก็ทยอยนำมารีวิวบ้างนะครับผมซ้ำรุ่นกันบ้างนะครับผมก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่ ชื่อเสียงเกียรติคุณของบุรพาจารย์นะครับแล้วก็เป็น วิทยาทานเป็นการศึกษาพระเครื่องในสายอีสานร่วมกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ